สวัสดีครับ ผมวุฒินะครับ ทฤษฎีบุรณพงศ์ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ดRMA จากสาขากัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้วุฒิจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Ford อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นน้องเล็กของเรา แต่สเปคเนี่ยไม่เล็กเลยนะครับ มาดูกันครับว่ารายละเอียดของเจ้ารุ่นที่อยู่ด้านหลังวุฒิเนี่ยเป็นรุ่นอะไร ราคาเท่าไหร่ และมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เชิญชมไปทีละส่วนเลยครับ สำหรับกระบะรุ่นนี้นะครับก็คือ Ford Ranger XLS นะครับ เป็นรุ่นเนี่ยที่เพิ่มมาจาก XL ตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้เป็น XLS ตัวเตี้ยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาไล่เรียงกันดูในส่วนของออปชันกันทีละส่วนเลยครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ กระจังหน้านะครับ ยังเป็นโฉมเดิมแต่ถูกปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสีไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นในลักษณะของสีบรอนซ์นะครับ เน้นการใช้งานง่ายๆ การทำความสะอาดง่ายๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะครับ เป็นไฟหลอดไฮโดรเจนก็คือแสงสีส้มนั่นเองนะครับ ยังคงพื้นฐานของตัว XL อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะมีเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ ช่วยในเรื่องของความสว่างยามค่ำคืนด้วยนะครับ จะได้ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ หัวใจหลักของเจ้าคันนี้เนี่ยก็ยังคงความเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง อยู่นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยว อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันครับ ก็อย่างที่วุฒิได้เกริ่นไว้เลยนะครับ ตัวนี้พื้นฐานมาจาก XL นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวถัดไปกันครับ ในส่วนของถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวด้านข้างรถนะครับ ไล่เรียงกันไปทีละจุดครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ตัวล้อแม็กอ่าเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นั่นเองนะครับ อันนี้ แก้มด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ อ่าสัญลักษณ์ก็คือ สองจุดสอง หก speed ก็คือ หก เกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ที่แก้มด้วยนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว กระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ manual พับมือก็คือให้อารมณ์แบบใช้งานง่ายๆทำความสะอาดง่ายๆ สีเนี่ยก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้านั่นเองนะครับ มือจับยังคงเป็นสีดำเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล อยู่นะครับตัวนี้ ไปดูด้านหลังกันเลยครับ ในส่วนของตัวกระบะท้ายนะครับของเราเนี่ยพูดได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในตลาดกระบะบ้านเราแล้วนะครับตอนนี้ให้ความลึกอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับพร้อมกับไฟส่องท้ายกระบะในยามค่ำคืนด้วยครับช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเวลาหยิบหาของในพื้นที่กระบะเนี่ยสามารถทำได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับพื้นฐานเดิมโรงงานเลยนะครับมาพร้อมตัวกันชนหลังนะครับตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับให้ความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเลยนะครับเป็นพลาสติกเกรดโรงงานนะครับแล้วก็ที่สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับเพิ่มเติมจากตัว เอ็กซ์ แอล ธรรมดาก็คือตัวของสติกเกอร์ Ranger นั่นเองครับตัวนี้ ครับในส่วนของตัวกุญแจนะครับตัวนี้เลยนะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนี่เลยครับว้าวๆเลยนะครับซึ่งพื้นฐานเดิมตัว เอ็กซ์ แอล เตี้ยหรือ เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยก็คงยังเป็นกุญแจรีโมทตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยให้มาคือให้มาคู่กันนะครับรีโมทตัวหนึ่งกุญแจตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นกุญแจ Immobilizer นะครับซึ่งสามารถกันขโมยได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยววุฒิพาไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมาจากตัว เอ็กซ์ แอล ธรรมดาบ้างนะครับไปเลยครับ มาต่อกันที่ห้องโดยสารนะครับในส่วนของตรงนี้จะไล่เรียงกันไปทีทีละจุดเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวกระจกนะครับตัวนี้เป็นกระจก ปรับไฟฟ้านะครับเรือนกระจกไฟฟ้านั่นเองพร้อมระบบ central lock นะครับ ที่คอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าก็คือปรับด้านในในส่วนของตัวกระจกนะครับแต่ว่ากระจกเนี่ยยังคงเป็นกระจกพับมืออยู่นะครับเพื่อให้ ลักษณะของการใช้งานเนี่ยที่มันง่ายๆนะครับแล้วก็ปุ่มด้านนี้นะครับก็คือในส่วนของปุ่มเปิดปิดไฟหน้านั่นเองนะครับอ่า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเรือนไมล์นิดนึงนะครับตัวนี้จะแตกต่างไปจากเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวไมล์นะครับลักษณะก็จะเหมือนแบบตัว เอ็กซ์ แอล ที ซึ่งแตกต่างจากตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่สวยเลยครับ แบ่งสัดส่วนเป็นอย่างดีนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็คือบ่งบอกในส่วนของตัววัดรอบของเครื่องยนต์นะครับด้านขวาเป็นความเร็วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหรี่เสียงนิดนึง มาต่อกันในส่วนของที่ตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็คือตั้งแต่พื้นฐานหัวเดียวเราเลยนะครับพร้อมกับแอร์แบ็กสองลูกนั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งจุดครับที่น่าสนใจก็คือในส่วนของตัวเครื่องเล่น multi-touch นะครับแบบแปดนิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบช่วย เหลือกรณีรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็คือสามารถโทรฉุกเฉินให้เราเลยนะครับไปที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกอ่าหนึ่งหกหกเก้านะครับแล้วส่งตำแหน่งมา อ่าณจุดที่เราเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับหน้าจอนะครับเป็น multi-touch แบบแปดนิ้วนะครับก็คือ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินกรณีรถเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ในส่วนของตัวแผงหน้าปัดนะครับปรับความเย็นในรถก็คือตัวนี้เป็นปรับพัดลมนะครับ เอ ซี เพิ่มความเย็นนะครับ ปุ่มปิดเปิดในส่วนของตัวเครื่องเล่นก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือหมุนหาขึ้นอ่า พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี สองจุดนะครับ ที่ตำแหน่งตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับอ่า ครับ หน้าตาตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ กระจกก็คือเป็นกระจกเดิมเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล อยู่นะครับ ที่สำคัญในส่วนของตัวเบาะนั่งที่วุฒิกำลังนั่งอยู่นะครับ ตัวนี้คือปรับทั้งหมดเนี่ย หกจุดด้วยกันก็คืออ่ะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับ สูงต่ำอ่าตัวนี้แล้วก็ อ่าพลิกนะครับหกตำแหน่ง ตัวนี้ให้มาในส่วนของตัวกระจกด้านหลังก็คือมีไล่ฝ้าด้วยอ่า นะครับมีระบบไล่ฝ้าด้านหลังให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย Open Cab ของเราตัวนี้ ใหญ่กว่าเจ้าอื่นๆแน่นอนนะครับภายในห้องโดยสารกว้างครับนั่งสบายนะครับในส่วนของตำแหน่งเบาะแคปด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเก็บสัมภาระให้ทั้งหมดสองช่องด้วยกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ขออนุญาตนะครับในส่วนของช่องอ่า ด้านผู้โดยสารนะครับตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือหรือสัมภาระนะครับอุปกรณ์ในการ เปลี่ยนยางอะไหล่นั่นเอง รวมไปถึงช่องเก็บสัมภาระด้านนี้ด้วยนะครับ อ๋อ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากดูรีวิวจบไปแล้ว วุฒิจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวเจ้า XLS คันนี้เนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว เอ็กซ์ แอล นะครับคือไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับจากปกติเนี่ยที่เป็นล้อกระทะนะครับด้านหลังนะครับกันชนเสริมท้ายนะครับ เดิมโรงงานอุปกรณ์เดิมจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะครับหน้าปัดแสดงผล นะครับกุญแจ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัว ไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเราให้มาเนี่ยพื้นฐานของตัว เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับเรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยครบครันเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับราคาเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับวันนี้วุฒิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ford RMA ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ